สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะ บรรยากาศยิ่งกว่าเขาค้อ <laughs> ยิ่งกว่าภูทับเบิก มาเบิ่งกันจ้า
ตอน6 โมงกว่า
6 โมงกว่า
อุ้ยควันออกปากจะทำ
ไหนทำไมดิ
อ๋อไอ
ผิวน้ำมีหมอกบ่ มีไอบ่ มีไอไหม
โอ้ยควันออกปาก
โอ้โหโห
อุ้ย
ซ้ำเขาค้อเลย
อู้มันทอดนี่เลยอ่ะ
หอมถือไว้ให้ยายหน่อย มีคนเสิร์ฟกาแฟด้วย
<laughs> คนต่อ
อู้สวย หมอกถูกกับโดนกับแสงพระอาทิตย์อ่อนๆ โห
ดูมันทอดหนีจากน้ำมัน
เออ
ถ้าย่างเข้าไปอยู่ในหมอกมันจะเป็นยังไง
บ่เป็นหยัง
เฮ้ยถือกาแฟและอุ่นๆนะ
เออ มันเริ่มกระจายตัวแน่แล้ว มันเริ่มกระจายแล้ว
กระจายตัวมาหาเฮา ก็ปุ่นก็มีจ้ะแต่มีหน่อยจ้ะ
ใช่
พ่อบ้านยันของเรา มีหน่อยจ้ะ
ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้จ้า นี่ทิศตะวันออก มาเด้อค่ะผู้ใดอยากมากางเต็นท์
กางเต็นท์
โอ้หมอกมันเริ่มกระจายแล้ว บางหันมันจับก้อนกันเป็นทิวแถว ตอนนี้มันเริ่มกระจายแล้ว ทางนี้ก็กระจายเยอะแล้ว
แทบจะมองบ่เห็นอิหยัง วีนกบินแด้สวยสวยสวยเฮ้ ไปหาหมวก
บ่ใส่หมวกเดี๋ยวสิเป็นหวัดอีกเด้ เออคลุมหัวไว้ โอ้สวยมากสวยมากมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบ เท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> เบิ่งเด็กน้อยบางคน สิย่างไปหาหมอก เด็กบางคนเดินไปหาหมอก สิเข้าไปในหมอกว่าซั่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ